เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ข่าสดๆอ่อนๆจากสวนจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีลอกข่าง่ายๆกันเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ไปกันเลย สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมองสิพามาเฮ็ดหยังวะติ เห็นนี่บ่จ้ะพี่น้อง ข่ายอดอวบๆ หัวแดงๆ เขาได้น้ำดีจ้ะพี่น้อง เขาก็สิอ่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งข่าอ่อน หัวเขาสิแดง ยอดเขาสิงาม อวยสวยเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมองสิพามาเบิ่งพี่สาวยายมองปอกข่า ข่าอ่อนอีหลีจ้ะ เบิ่ง เพิ่นหดน้ำได้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ข่านี่ถ้าแม่นเฮาหดน้ำได้หน้าแล้ง บ่ว่าสิ เนี่ย เน้นหน้าแล้งเลย ถ้าหน้าฝนนี่เฮาบ่ได้หดอยู่แล้ว เพราะว่าเขาได้น้ำฝนเนาะ หน้าแล้งนี่ถ้าแม่นเฮาหดน้ำได้นี่ เขาสิอ่อนอวยสวยเลยจ้ะพี่น้อง งามแฮงจ้ะพี่น้อง มื้อแลงยายมองก็สิลวกกินกับน้ำพริก แล้วก็เอาเฮ็ดต้มยำใส่ข่าแซ่บๆเนาะจ้ะพี่น้อง ออนซอนกับยายมองบ่จ้ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งวิธีปอกข่าง่ายๆแบบบ้านๆของพี่สาวยายมองจ้ะ เพิ่นเฮ็ดง่ายแฮงอีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง ออนซอนกับยายมองบ่จ้ะ ยายมองออนซอน ออนซอนจ้ะ หอมอีหลี ข่านี่เป็นสมุนไพรที่ยายมองมักกินหลายจ้ะพี่น้อง อันดับแรกก็ปอกลำมันก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ปอกลำแก่ๆมันลอบออกให้หมดก่อน นี่ ปอกตั้งแต่ปลายมันไปจ้ะพี่น้อง กว่าสิได้กินนะ ข่าพี่สาวสิอ่อนแฮงจ้ะพี่น้อง พอปอกแล้วปั๊บ นี่ ไล่จากปลายเลยจ้ะพี่น้อง ง่ายๆจ้ะพี่น้อง แทนแทนแทน ง่ายๆแต่ยายมองบ่เคยเฮ็ดได้จักเทื่อ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง นี่ ได้แล้วจ้า แหน่ แหน่ ยังมีการปอกอีกเพิ่ม โอ้โห สุดยอด เก่งแฮงพี่สาวยายมอง เรื่องลอกข่านี่ต้องยกให้พี่สาวยายมองจ้ะพี่น้อง นี่ ได้แล้ว ลำดับแรกในการปอกข่า เราต้องปอกลอกข่าชั้นนอกออกก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ เราไล่ชั้นนอกไป นี่ เสร็จแล้วเราก็ลอกข่าได้เลยจ้ะพี่น้อง นี่ พี่สาวยายมองมือโปรในการลอกข่าจ้ะ ปอกข่า ยายมองปอกเทื่อใดคือจั่งง่ายง่ายๆ แต่ปอกเทื่อใดหัก หักหน้าหักหลัง หักหัวหักท้ายจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ย เห็นเพิ่นเฮ็ดคือจั่งเฮ็ดง่ายจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่ ได้อีกหนึ่งหัวอ่อนๆ จ้ะพี่น้องเบิ่ง โอ้ย อ่อนอีหลี สุดยอด โคตรใกล้ๆ นี่ ได้หนึ่งลำแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ แกะหางมันอีก โห อ่อนปานใดบ่ว่าอ่อนเนาะ โอ้ย หอมหุยๆ จ้ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวหยังกะแซ่บ สมุนไพรชั้นเยี่ยม โอ้ย ยอด มีแต่ยอดอัวๆ จ้ะพี่น้อง แม่ง